คันแม่นว่าไกลก็ขอให้ไกลแต่หน้า สิไปมาบ่ให้ห่าง ส่วนจิตข้อยก็อยู่นี่ ใจข้อยก็อยู่นี่ ความดีที่มีไว้ก็อยู่นี่ สิไปพุ้นแต่ห่างคิงพี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาฝากเช่นเคย เพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจเราๆท่านๆทั้งหลาย ซึ่งความหมายผญาบทนี้นะครับ ความหมายหมายความว่า เราห่างไกลก็ขอให้ไกลเพียงร่างกาย เพียงไร่นาเพียงบ้านเรือนที่อยู่อาศัย แต่คำพูดคำจาวาจาใจของเรานั้น ยังอยู่ใกล้ยังสนิทชิดเชื้อยังมีความรักห่วงหาอาทรกัน ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน ก็ยังคิดถึงคะนึงหาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งผญาบทนี้สื่อความหมาย ให้เห็นว่าคนที่จากบ้านไปทำงานไกลๆ จากคนรักจากครอบครัวเพื่อไปแสวงหาโชคลาภ แต่ในความคิดความคะนึงของเขานั้น เขายังมีความคิดถึง อยู่เสมออยู่ไม่ขาด หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าเขาจะพยายามติดต่อพยายามที่จะโทรหาพยายามที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ เพื่อไม่ให้ความห่างเหินจนเกินไป คือคอยห่วงใยอยู่เสมอ ถ้าเราพูด เข้ามา ใกล้ๆตัวของเรา ถ้าแปลเป็นภาษาธรรมะก็หมายความว่า ร่างกายและสังขารนี่มันเป็นคนละอย่าง แต่มันถึงจะห่างกัน แต่จิตใจมันก็ยัง มีความคิดมีความสัมผัส ห่วงสังขารอยู่ดี เพราะว่ากายกับจิตมันต้องอาศัยซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้น ถึงแม้จะฝึกจิตนะครับให้ลืมกายได้ แต่ธรรมชาติของสังขาร ก็ต้องดำเนินไปก็ต้องกินต้องดื่มต้องใช้ ต้องจับจ่ายใช้สอยต้อง อยู่ในสภาพของสังคมอยู่ต่อไป ถึงแม้จิตใจนั้นมันจะสามารถเข้มแข็งจนทำให้เราหลุดพ้น จากความห่วงหาอาทรหลุดพ้นจาก สิ่งที่มากระทบในข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนินทาเรื่องอะไรก็ตามที่มันมากระทบจิตใจของเราให้มันเศร้าหมอง ให้มันเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจให้เกิดความด้อยราคาไปแต่เมื่อใจเราฝึกดีแล้วมันก็จะไม่คิดอะไร แต่ร่างกายของเรามันยังอยู่กับโลกอยู่ มันต้องอาศัยอาหารอาภรณ์อาคารอยู่เพราะฉะนั้น มันก็ต้องดำเนินไป ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับฝากไว้พอให้ได้คิดครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม